เติ้ล ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไร แต่เสื้อฉันนี่สิ ถ้าไปเปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่น่าทัน
งั้นเอางี้ไหม แกใส่ตัวนี้ไปก่อน ฉันจะเอาไปทิ้งพอดีอ่ะ
ใส่ตัวนี้ มันจะดีเหรอเจ
เอาเถอะนะ หรือแกจะใส่เสื้อเปียกๆเข้าไปสัมภาษณ์งาน ไปเร็ว เดี๋ยวไม่ทัน มาแฟนเดี๋ยวฉันถือให้ก่อน
งั้นเดี๋ยวฉันมานะ
ขอโทษนะเติ้ล ตำแหน่งนี้ มันต้องเป็นของฉัน
เจ แกว่าเป็นไงบ้าง มันโอเคไหม
ฉันว่าก็โอนะ ไป เข้าไปห้องสัมภาษณ์ดีกว่า ใกล้ถึงเวลาแล้ว มีแฟ้มแก
ผลงานของคุณน่าสนใจดีนะคะ แต่ฉันต้องสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งก่อน
ทางที่เขาแต่งตัวแบบนั้นต้องสัมภาษณ์ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะบริษัทของเราไม่ตัดสินคนที่ภายนอก
แต่ผมได้ยินมาว่า เขามาสมัครตำแหน่งพนักงานขายนะครับ
พนักงานขายเหรอคะ งั้นก็ดีเลยสิคะ บริษัทของฉันต้องการตำแหน่งนี้อยู่พอดี คุณคะ เชิญทางนี้หน่อยค่ะ ฉันขอดูเรซูเม่ของคุณหน่อยค่ะ
ได้ครับ
น่าสนใจดีนะคะ ผลงานที่ผ่านมาของคุณดีมากเลย
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ชม
ยินดีด้วยนะคะ ฉันจะให้คุณเจเป็นผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ส่วนคุณเติ้ล ยินดีด้วยนะคะ กับตำแหน่งพนักงานขาย
พนักงานขายเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ หรือว่าคุณไม่อยากทำตำแหน่งนี้
เปล่าครับ ผมอยากทำงานในตำแหน่งนี้ครับ
งั้นก็ตามนี้นะคะ ยินดีที่ได้ร่วมงานค่ะ
สูทตัวนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
สูทตัวนี้ราคา 1,000 บาทครับ
1,000เลยเหรอคะ ฉันกะว่า จะซื้อไปเป็นของขวัญวันเรียนจบให้ลูกชายนะคะ แต่ฉันมีเงินอยู่500พอจะมีตัวไหนที่ถูกกว่านี้ไหมคะ
ร้านเรามีแต่ของแพงๆ ถ้าลูกค้ามีงบแค่นั้นไปดูร้านอื่นนะครับ ผมไม่อยากเสียลูกค้าระดับบน เพราะมีลูกค้าระดับล่างแบบคุณมาเดินเพ่นพ่าน
เจ ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนี้
ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันจะทำอะไรก็ได้ ส่วนแกก็รีบไล่มันออกไปได้แล้ว ฉันไม่ชอบให้คนจนมาอยู่ในร้าน เพราะมันเสียภาพลักษณ์
แต่ว่า
ไม่มีแต่ ถ้าฉันกลับมาแล้วยังเห็นมันอยู่ในร้าน เราสองคนได้เห็นดีกันแน่
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คุณเดือดร้อน
ผมต่างหากล่ะครับที่ต้องขอโทษ ที่ทำให้คุณลูกค้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ขอโทษแทนผู้จัดการด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่คุณไม่รังเกียจฉัน และก็บริการฉันอย่างเท่าเทียม แค่นี้ฉันก็ดีใจมากแล้วค่ะ
เสื้อตัวนี้ ถ้าคุณลูกค้าจะเอาผมขายให้500ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมใช้สิทธิพนักงานลดให้
มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถือซะว่าเป็นของขวัญให้คุณลูกค้าแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะคะ
รอสักครู่นะครับ
ทำไมยังไม่ไปอีก ฉันบอกพนักงานไล่แกออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คือ ฉันรอชุดอยู่นะคะ
แกนี่มันหน้าด้านเนาะ หัดเจียมตัวแล้วดูสภาพตัวเองซะบ้างสิ ว่าเหมาะกับร้านนี้หรือเปล่า
ได้แล้วครับคุณลูกค้า
เติ้ล ทำไมแกยังขายเสื้อให้มันอีก ฉันบอกให้ไล่ออกไปไม่ใช่เหรอแกไม่ได้ยินหรือไง
ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นแบบไหน เราก็ไม่ควรไล่เขาออกไป หน้าที่ของเราคือการบริการลูกค้า แกเป็นถึงผู้จัดการไม่รู้เรื่องเลยหรือไง
ได้ งั้นพรุ่งนี้แกก็ไม่ต้องมาทำงานแล้ว เพราะฉันไล่แกออกแทน
ฉันว่าคนที่ต้องโดนไล่ออก น่าจะเป็นคุณมากกว่านะคะ คุณเจ
คุณแนน มาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิคะ เพราะฉันจะมายินดีกับผู้จัดการคนใหม่ ยินดีด้วยนะคะ ผู้จัดการเติ้ล คุณผ่านการทดสอบแล้วค่ะ
ผู้จัดการเหรอครับ
ที่จริงแล้วฉันเป็นพนักงานร้านนี้ค่ะ ฉันปลอมตัวมาเพื่อทดสอบคุณ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่คุณทำให้ฉันเห็นว่า นอกจากการบริการที่ให้เกียรติ คุณยังมีความใส่ใจและเห็นใจลูกค้าด้วยค่ะ
ถ้าเติ้ลเป็นผู้จัดการแล้วผมล่ะครับ
คุณก็โดนไล่ออกไงคะ คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าฉันจะรับคนที่หักหลังเพื่อนแบบคุณเข้ามาทำงาน
คุณแนนหมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่า ฉันเห็น ตอนที่คุณสลับเรซูเม่ แล้วตั้งใจทำน้ำหกใส่คุณเติ้ลไงคะ
เฮ้ยเติ้ล ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เจ แกตั้งใจทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
เชิญคุณไปเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากร้านของฉันได้แล้วค่ะ
คุณแนนครับ ผมขอโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้งเถอะนะครับ
ไม่ค่ะ ขนาดกับเพื่อน คุณยังไว้ใจไม่ได้ แล้วฉันจะไว้ใจให้คุณดูแลร้านของฉันได้ยังไงคะ
คุณแนนแน่ใจแล้วเหรอครับ ที่จะไม่เลือกผม ผมทั้งมีความสามารถแล้วเก่งกว่ามันอีกนะครับ
ถึงคุณจะเก่งกว่า แต่นิสัยแบบนี้ฉันก็ไม่รับค่ะ ร้านของฉันต้องการพนักงานที่มีความซื่อสัตย์และมีใจที่รักในงานบริการอย่างแท้จริง คุณเติ้ลคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่รู้เหตุการณ์ทั้งหมด แต่ก็ยังทำแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ บางทีคุณแนนอาจจะมองว่าผมเหมาะสมกับตำแหน่งพนักงานขายก็ได้
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ คุณมีความสามารถที่จะเป็นผู้จัดการได้ แต่ที่ฉันต้องทำแบบนี้ เพราะว่าฉันอยากรู้ทักษะในงานบริการ แล้วก็การขายของคุณให้มากขึ้น ซึ่งคุณก็ทำได้ดีเกินคาดเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ผมก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง
ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ กับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ ต่อไปร้านนี้ก็ต้องฝากคุณเติ้ลดูแลด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานในตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดครับ
ฉันยินดีด้วยนะคะ ที่คนดีๆแบบคุณได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
ขอบคุณนะครับ